ล่าสุดพรพรรณ เกิดปราชญ์ติด top 4 ตัวเซตยอดเยี่ยมหลังจากไม่ได้ลงช่วยทีมเป็นเดือนคิดว่าศักยภาพของชมพู่ตอนนี้สามารถไปทีมระดับเฟเน ไดนาวิท วากิฟได้ไหมขนาดเยาตี้ยังไปได้ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าหันไปดูตัวเซตทีมที่ว่ามาตอนนี้ถ้าผู้ฟิตๆหน่อยบวกเหนียวเท่าแต่ก่อนก็ไปสู้เขาไหวนะแต่ต้องดูหลายๆอย่างด้วยความคิดเห็นนี้บอกว่าไปได้ทุกทีมในโลกถ้าเขาจ้างความคิดเห็นต่อมาบอกว่าถ้าเอาศักยภาพตัวเซตปัจจุบันของแต่ละทีมมาเทียบผู้ไปได้ทุกทีมค่ะอยู่ที่ว่าเขาจะจ้างเท่าไหร่ถ้าจ้างถูกไปเอาเงินที่อินโดเวียดนามดีกว่าอายุเยอะขึ้นแล้วหาเงินก่อนอย่างอื่นเอาไว้ทีหลังความคิดเห็นต่อมาบอกว่าผู้ไปได้ทุกลีกดังแล้วครับอยู่ที่จังหวะว่าจะมีทีมไหนติดต่อมาตรงตามใจผู้เรื่องเซตนี่หายห่วงไปละรอบล็อกตาแตกของแท้เหลือแต่พัฒนาบอลเสิร์ฟเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาบอกว่าลีกพวกนี้เขามี killer สูงๆตัวเซตเทพยิ่งเล่นง่ายแต่ถามว่าเซตดีแล้วเตี้ยเขาจะมองไหมเท่าที่เห็นมีแค่เจเจนอกนั้นเขาเน้นยุโรปเพราะสูงเขาไม่ได้ต้องการแค่เซตเก่งเขาต้องการบล็อกได้ด้วยอย่างที่บอก killer มีแต่190 บวกดังนั้นเซตดีไม่ได้ตอบโจทย์ทีมลีกยุโรปเท่าไหร่ถ้าคุณเตี้ยกว่า 175 ความคิดเห็นนี้บอกว่ายังไงนางก็มีดีกรีตัวเซตสถิติอันดับหนึ่งใน VNL นะถ้าวัดเฉพาะฝีมือการเซตก็ไปได้ทุกทีมแหละเรื่องส่วนสูงเองก็สำคัญนะตอนนุสราไปเฟเนียเรื่องแรกยังมีคนด่าทีมเลยว่าจะจ้างคนแคระมาทำไมอีกอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องสัญญาซีเกมของสมาคมที่พูดเลยว่าส่วนนี้แหละทำให้หลายทีมกดค่าตัวนักกีฬาไทยหรือรับไม่ได้ไปเลยก็มีความคิดเห็นนี้บอกว่าเอาตรงๆไม่ได้เอาแค่ทีมกลางๆแล้วยืน line up ก่อนด้วยความที่แต่ละลีกมักมีโควต้าต่างชาติและส่วนมากมักจะเอามาเสริมตำแหน่งอื่นมากกว่าขนาดระดับนุชยังโดนกดเงินเลยแล้วฝีมือผู้ที่ดูจากการไปเล่นลีกนอกก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แล้วไหนจะเรื่องเกมรับเกมเสิร์ฟบล็อกที่ธรรมดาอีกความคิดเห็นนี้บอกว่าไปได้อยู่ที่ตกลงกันได้ไหมในนามทีมชาติสถิติ VNL ของผู้ถือว่าดีมากความคิดเห็นนี้บอกว่าส่วนตัวคิดว่าไปได้ทุกทีมแต่ด้วยความที่เป็นคนไทยมีเงื่อนไขยิบยิบย่อยๆจากสมาคมเยอะเกินไปทำให้โอกาสดีๆของนักกีฬาเสียไปความคิดเห็นนี้บอกว่าไปได้หมดนะตอนนี้ถ้าเทียบกับคริสยายออสดูเป็นรองแต่ถ้าเทียบจันสูคือเบียดได้ทีมใหญ่ๆลีกอื่นหลายทีมก็ไปได้มีแค่เกมรับที่ drop หน่อยแต่ skill เซตไปได้หมดจริงๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเหมือนเคยได้ยินข่าวโนวาร่ายื่นดีลแต่นางเซ็นกับราปิดไปละเลยอดนี่ว่าถ้าทีมโนวาร่ายื่นก็ไปได้หมดแหละถ้าไม่ติดเงื่อนไขซีเกมนะมี2กรณีคือ 1. ทีมลุ้นแชมป์มักแข่งชนซีเกมเพราะเขาเข้าลีกซื้อมาก็เลยอยากใช้ให้คุ้มถ้าติดซีเกมอาจไม่เอา 2. คือเอาไว้ใช้ยามฤดูกาลปกติแต่โดนกดราคายับแน่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไปได้ทุกทีมนั่นแหละแต่อยู่ที่มันนี่มันนี่ความคิดเห็นนี้บอกว่าได้ค่ะเสียดายถ้านางไม่ป่วยคงไปยุโรปตั้งนานแล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าไปได้หมดจ้าแต่ติดซีเกมส์ข้อเดียวมั้งที่ดึงนักกีฬาไม่ได้ไปทีมใหญ่ได้แค่กีฬาอบต.ความคิดเห็นนี้บอกว่าทีมงานระดับโนวาร่าเห็นศักยภาพทีมอื่นคิดว่าไปได้หมดทีมใหญ่ๆไปได้สบายความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าผู้นางฟิตมากกว่านี้นางไปอยู่ได้ทุกทีมแหละความคิดเห็นนี้บอกว่าเราว่าไปได้หมดค่ะเล่นได้กับทุกทีมจะ drop จะ peak จะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะขนาดหลายๆคนที่อยู่ทีมใหญ่ๆก็ใช่ว่าจะฝีมือดีเกินต้านบางคนค่าตัวแสนแพงแต่กลับเล่นไม่ได้ช่วยทีมไม่ได้ไม่สมกับอยู่ทีมเต็งซื้อมาเปลืองเงินก็มีให้เห็นเยอะแยะค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ bias คือไปได้ฝีมือนางไม่ไก่กาดีด้วยซ้ำแหละแค่ร่างกายไม่ฟิตวันไหนนางมาคือสุดทุกลูกความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าเขาจ้างก็คิดว่าไปได้หมดความคิดเห็นต่อมาบอกว่าต่อให้เก่งกว่านี้ก็ไม่ได้ไปเฟเนหรอกถ้าโค้ชยังเป็นเทอร์ซิกเงาแค้นแรงมากแล้วปัจจัยมันก็หลายอย่างอย่างไปโตโยต้าปีนั้นนับว่า fail นะนับว่าได้ไปไม่ใช่ได้ไปไม่ได้ยกระดับทีมอะไรเลยแล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ